สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและเราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมกับเวอร์ชัน1.19 นะครับผมอ่ะวันนี้เราผมจะพาทุกคนเนี่ยมาย้ายตำแหน่งของตัว Actionbar กันเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำอะไรผมขั้นตอนแรกผมให้เราเข้ามาที่ช่องแชทผมจากนั้นก็พิมพ์ /give @p แล้วก็ตามด้วย command block แบบนี้นะจากนั้นเนี่ยผมเมื่อเราได้ในส่วนของตัว command block แล้วครับผมขั้นตอนต่อมาผมให้เราเข้ามาที่ช่องแชทอีกรอบหนึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยก็ใช้เป็น game rule นะครับผม command block output นะครับแล้วก็ตามด้วย false ผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะปิดการที่ command block จะแจ้งเตือน debug นั่นเองประมาณนั้นเนาะทีนี้ผมเราก็หา location ในการวางนิดนึง ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วเนี่ยก็ข้ามไปได้เลยนะผมขั้นตอนนี้ผมแล้วก็วางไปผมตอนนี้ก็แล้วก็ใช้เป็น title Actionbar นะครับผมแล้วก็จะใส่เป็นอะไรก็ได้ครับผม hello ก็ได้ผม barbary peter เอาไว้ทีนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวนี้มาเนาะจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำในส่วนของตัวการย้ายตำแหน่งกันโอเคผมหลังจากที่เราทำการเซตในส่วนของตัว Actionbar แล้วเนี่ยเราครับผมก็จะมาทำการย้ายตำแหน่งกันเนาะโดยก็อย่าลืมที่จะไปดาวน์โหลดกันผมให้เราเข้ามาที่ที่จะเก็บข้อมูลผมแล้วก็กดที่ดาวน์โหลดเนาะ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในที่ดาวน์โหลดผมเนี่ยก็ย้ายมาไว้ตรงนี้เพื่อความง่ายในการที่ผมจะไม่ต้องเซ็นเซอร์นั่นเอง ทีนี้เราก็จะกดตัดมาก่อนนะผมทีนี้นะก็กดไปที่ขีดสามขีดด้านบนที่จะเก็บข้อมูลภายใน Android Data แล้วก็เลื่อนหาคำว่า com.minecraft นะครับ นี่แล้วก็ไฟล์เกม com.mojang ทีนี้เนี่ยก็ให้กดไปที่ Minecraft World แล้วก็ตามด้วย World ที่เราต้องการแล้วกดเข้าไปเลยผมจากนั้นเนี่ยก็วางไปที่ Resource ผมแล้วก็กดวางไปเนาะนี่ทีนี้ผมเราก็กดค้างไปหนึ่งทีผมจากนั้นเนี่ยก็กดเพิ่มเติมแล้วก็แตกไฟล์ไปที่ ตรงนี้ผมแล้วก็กดแตกไฟล์เลยเนาะโอเค ทีนี้ผมเราก็กดเข้ามาที่ change position ผมแล้วก็กดเข้ามากดค้างตรงนี้ก่อนผมกดตัดแล้วก็ย้อนกลับแล้วก็วางแล้วก็กดเขียนทับครับผม เพื่อความง่ายในการแก้ไขในอนาคตนั่นเองหรือใครจะไม่ทำก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็กดเข้ามาหนึ่งทีผมนี่ก็จะมี UI ผมให้เรากดไปที่ UI แล้วก็กดไปที่ Hide Skin ครับผมทีนี้แล้วก็รอสักครู่เนาะตรงนี้เนี่ยก็มันไม่ติดมันไม่ fix ว่าเราจะไปแก้ไขในไหนเนาะซึ่งตัวนี้ผมก็ขอแก้ไขในนี้ละกัน โดยแล้วผมก็จะหาคำว่า offset นะผม offset เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวตำแหน่งนั่นเอง ในส่วนของตัวศูนย์ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่จะเป็นพิกัดในส่วนของตัวแกน x ส่วนตัวด้านหลังที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นในส่วนของพิกัดแกน y นั่นเอง ซึ่งพิกัดแกน x เนี่ยถ้าบวกไปด้านขวานะครับผมแต่ถ้าลบมันก็จะไปด้านซ้ายนั่นเองก็แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงเนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะขออนุญาตให้มันไปด้านขวาแล้วกันผมก็ใส่160ไปเนาะอันนี้ก็จะอยู่ด้านขวาละให้ลองจินตนาภาพจินตนาการตามนะทีนี้ผมเราเข้ามาที่ตรงนี้ผมตรง0%เนาะเราจะต้องมีตัวเปอร์เซ็นต์ไว้หน่อยนะครับผมโอเคทีนี้เนี่ยเราครับผมก็ถ้าเกิดว่าแกน y ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็น จำนวนติดลบหรือจำนวนที่น้อยเนี่ยมันก็จะ ขึ้นไปด้านบนนะผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจำนวนที่ เยอะแบบว่าเป็นจำนวน ตัวบวกมันก็จะลงไปด้านล่างครับผมประมาณนั้นเลยเนาะซึ่งในที่นี้ผมต้องการให้มันอยู่มุมขวาบนเนาะดังนั้นเนี่ยผมก็จะใช้เป็น ลบ 35% แบบนี้ครับผมแล้วก็กด save ไปครับผม ทีนี้เนี่ยก็เสร็จแล้วเนาะทีนี้เราก็ลองไปเช็คในเกมกันผมจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเข้ามาที่ map ที่เราทำการวางในส่วนของตัว add-on มาครับผมนี่แล้วก็เลื่อนลงมาเนาะกดไปที่ Resource Pack ผมนี่กดไปที่ My Pack ครับผมแล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับผมนี่แล้วก็กด activate ไปผมแล้วก็ continue ครับผมนี่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้จากนั้นกด play ไปเลยผมจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูกันในเกมมันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งก็ตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางหน้าจอ <laughs> โอเคช่างมันแล้วกัน หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยลองไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ที่จริงมันควรจะอยู่ด้านขวาบนแต่ว่า ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค ก็ช่างมันเถอะครับผม โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามรับชม ยังไงผมก็อย่าลืมที่จะลองไปทดสอบกันได้นะครับวิธีนี้เนาะ ก็ไม่ได้แย่อะไรเนาะโอเค ก็แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ